เอางัดยางมันขึ้นมา อ่ะเราจะพาพี่น้อง FC ไปปะยางแบบสติมเย็นกันนะครับทำอย่างไรนะครับ ไปดูตั้งแต่ต้นเลยอ่ะ เอาแคนะครับขึ้นนะครับ ขึ้นไต่เผาเข้าไปครับปุ๊บโยกโยกแล้วก็โยกโยกโยกนะครับ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแม็กซิ่งนะครับขอบ 18 นะครับ ผมสิพาพี่น้อง FC ไปเบิง ว่าปะสตีมเย็นทำอย่างไงนะครับ หลายคนบอกว่าเห็นตาแท่งนอนนี่นะครับเหยียบตอปอนะครับตะปูเกลียวนะครับ ยิงล้อยิงน็อตมันออกมานะครับ ยิงน็อตมันก่อนนะครับ ถอดล้อนะครับ ถอดล้อออกมาอ่ะไป นะครับสิทำการใส่เครื่องถอดนะครับ นี่นะครับ บีบยางมันลงไปนะครับ ด้านนี้มันสิออกง่ายนะครับ อีกด้านหนึ่งมันแล้วแต่แม็กนะครับ จังแม็กตัวนี้นะครับ ด้านหลังตัวนี้มันออกยากนะ มันมีบั๊ก คือพวกสแกนเนียจังซี่นะครับ กันแบบว่ายางหลุดขอบ อ่ะ ไปเบิ่งกันต่อครับ บีบเรื่อยๆนะครับ มันออกแน่นอนนะครับ นี่นะครับปึ๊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 บเสร็จแล้วยกขึ้นเครื่องพี่น้อง FC ครับ1 2 3บ่าวยุงสิจับนอกนะครับ ก็คือเอาเล็บมันมาจับกระทะนะครับเอาเล็บมันมาจับแม็กนะครับผม เสร็จแล้วก็ราดน้ำหน่อยนึงนะครับ รอลื่นจักหน่อยนะครับ เห็นว่าจุบลมอยู่หม่องนี้นะครับ นี่นะครับ เอาไว้ข้างๆจุบลมแบบซีนะครับ แล้วเอาเล็บยางซับมันลงไปแบบซีนะครับ กดด้านหลังแล้วก็งัดขึ้นมาแบบซีเดอร์นะครับ งัดตรงข้างๆจุบลมนะครับ แล้วก็หมุนติ้ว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 ไปนะครับเห็นบ่เสร็จแล้วหมุนจนเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงจุบลมอีกรอบนึงนะครับ อันนี้มันเป็นจุบข้อยางนะครับ ถ้า เป็นจุบลมแบบข้อเล็กข้อเลดนะครับ ถ้าเฮาบ่งัดแบบสี่มันสิไปคัดข้อเฮ็ดให้ข้อหักได้นะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ งัดตรงคอจุบลมนะครับ งัดข้างๆข้อจุบลมพี่น้อง FC นะครับ นี่คือเทคนิคนะครับ เห็นบ่ นะครับ เสร็จแล้วจังได๋ต่อละบ่าวยุงทำการเป ดึงตะปูเกลียวมันออกตัว ไปดูกันนะครับ นี่นะครับ1 2 3ปุ๊ดนี่นะครับ เสร็จแล้วทำการเจียรูรั่วนะครับ นี่ก็คือการปะสติมเย็นนะครับ ผมนี่ก็คือกาวนะครับ ทาลงไปนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับ ผมอ้าวแผ่นปะลงไปนะครับ ก็คือล่อให้กาวมันหมาดๆจักหน่อยนะครับหมาดๆเกือบแห้งเลยนะครับบ่ต้องใจร้อนนะครับปะสติมเย็นนะต้องปะแบบใจเย็นๆสมซื่อนะครับ ผม เสร็จแล้วลูกกิ้ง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 ลงไปนะครับ เสร็จแล้วเอาขึ้นเครื่องเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ยางมันก็สิมีลายของมันเด้อพี่น้อง FC นะครับจำลายให้แม่นนะครับ inside outside นะครับ อ่ะไปเบิ่งกันต่อนะครับ นี่นะครับ จุบลมอยู่หม่องนี้นะแลนไปแล้วปั๊บนะครับ นี่เห็นว่าจุบลมอยู่พุ่นแล้วไปนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเบิ่งจุบลมอยู่หม่องนี้เห็นบ่เอาเฮงได้ก็ได้ให้จุบลมมันอยู่ฝั่งสุดท้ายเด้อพี่น้อง FC นะครับ เห็นบ่สไตล์บ่ยุ่งปึ๊บจุบลมมันอยู่หม่องสุดท้ายพอดี ปั๊บนี่ต้องเป็นแบบซี่นะครับ งัดยางที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้นะครับอย่าไปงัดเอาจุบลมไว้สุดท้ายเด้อเอาไปก่อนได้อพี่น้อง FC นะครับข้อสิหักได้นะครับ นี่ครับ วัดศรวัดขอบนะครับ แล้วก็วัดรูรั่วว่าเราปะอยู่หรือไม่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วไปใส่ล้อกันปึ๊บยกขึ้นไปใส่นะครับปึ๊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 บแล้วก็ใส่น็อตล้อเข้าไปนะครับ สาระดีนะครับ แชร์กันออกไปนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับบ่าวยุงคนทำยางนะครับ ตามนี้ได้เพียง FC นะครับ สวัสดีครับ